คำพูดดึงดูดเงิน ฉันมีเงินมากมาย ฉันสามารถซื้อสินค้าต่างๆด้วยเงินสด เงินไหลมาสู่ตัวฉันอย่างง่ายดาย ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายโดยไม่คาดฝัน เงินมาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เงินไหลเข้ามาสู่ชีวิตฉันมาก และมันจะออกไปเท่าที่ใจฉันอนุญาต ฉันรักความจริงที่ว่าเงินจำนวนมากได้หลั่งไหลเข้ามาสร้างความมั่งคั่งเหลือเฟือให้แก่ฉัน ฉันมีความสุขและรู้สึกว่าชีวิตได้รับการเติมเต็มจากเงินที่ไหลมาเทมา ฉันเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้า จักรวาล กำลังส่งเงินมาให้ฉันมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้น ทุกๆวันและทุกๆหนทาง ฉันได้รับแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองหาง่ายมาก และฉันก็ได้มาบ่อยๆ ฉันสนุกสนานกับการทำเงินในแต่ละวัน รายได้ของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกวัน ทรัพย์สมบัติมากมายหลั่งไหลมาสู่ชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นศูนย์กลางของเงินทอง จักรวาลของฉันคือความร่ำรวยอย่างไร้ขีดจำกัด ฉันมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง ฉันอยู่ในมหาสมุทรแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่รวยอย่างไร้ขีดจำกัด ฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้มากมาย ฉันสุขสบายไปทั้งชาติ ฉันสมหวังสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันคู่ควรกับเงินล้าน เงินล้านหาง่ายมาก เงินล้านมาหาฉันทุกวัน วันนี้ฉันได้รับเงินล้านอย่างง่ายๆสบายๆ วันนี้มีคนนำเงินล้าน นำเงินก้อนโตก้อนใหญ่มาให้ฉันทุกวัน วันนี้ฉันรับเงินล้านอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน เงินล้านเดินทางมาหาฉันเองอย่างอัตโนมัติ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินทอง เงินทอง ทุกทิศทุกทาง หลั่งไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องการงานการเงินที่สุดในโลก ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันและเงินดึงดูดซึ่งกันและกัน ฉันเป็นคนโชคดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ฉันมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทขึ้นไป ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีมหาเศรษฐีนำเงินล้าน นำเงินก้อนโตมาให้ฉันทุกวัน เงินจำนวนมากกำลังเดินทางมาสู่ตัวฉันอย่างง่ายดาย เงินไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดายโดยอัตโนมัติ ฉันใช้จ่ายเงินออกไปด้วยความสำนึกรู้คุณ เงินในบัญชีของฉันงอกเงยเพิ่มพูนเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ฉันได้รับการเติมเต็มจากเงินทองทุกช่วงเวลา ฉันทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทอง ฉันสามารถหาเงินได้อย่างง่ายดาย ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ เงินที่ฉันปรารถนาหลั่งไหลมาสู่บัญชีธนาคารของฉัน และไหลเข้ากระเป๋าของฉันตลอดเวลา เงินไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา บัญชีธนาคารของฉันมีเงินเพิ่มพูนงอกเงยเพิ่มมากขึ้นทุกวัน เงินหลั่งไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับและยามตื่น เงินล้านหาทางมาหาฉันเองอย่างอัตโนมัติ ฉันได้รับเงินล้านในวันนี้ ฉันหาเงินล้านง่ายมาก กระเป๋าเงินของฉันอัดเต็มแน่นไปด้วยเงินล้าน บัญชีธนาคารของฉันอัดเต็มแน่นไปด้วยเงินล้าน เงินล้านหลั่งไหลมาหาฉันตลอดเวลา เงินล้านหลั่งไหลมาเทมาหาฉันทุกวินาที ทุกนาทีตลอดเวลา ฉันได้รับความร่ำรวยจากปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตฉันตลอดเวลา ฉันได้รับโชคลาภทางการเงิน ฉันได้รับรางวัลทางการเงินตลอดเวลา การเงินของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง ฉันมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างไร้ขีดจำกัด ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างปลอดภัย พลังแห่งความโชคดี สิ่งดีๆ หลั่งไหลมาในชีวิตฉันตลอดเวลา ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ฉันได้รับโอกาสสร้างความร่ำรวยอย่างง่ายดาย ยิ่งฉันทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันยิ่งมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน ความร่ำรวยก็ติดตามฉันไปทุกที่ ความร่ำรวยของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉันมีชีวิตอย่างสุขสบายอย่างมหาเศรษฐี ฉันมีสมบัติเหลือกินเหลือใช้ ทรัพย์สมบัติของฉันเพิ่มพูนงอกเงย เพิ่มมากขึ้นทุกวัน การสร้างความร่ำรวยของฉันเป็นเรื่องง่ายมาก ฉันมั่งคั่งร่ำรวย เจริญรุ่งเรือง และอุดมสมบูรณ์ จิตใต้สำนึกของฉันทำงานให้ฉัน จิตใต้สำนึกของฉันดึงดูดเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตฉันตลอดเวลา ดี เอ็น เอ ของฉันคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันคือความร่ำรวย ฉันยินดีเปิดรับความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และความโชคดี ให้เข้ามาสู่ชีวิตฉัน ฉันมีรายได้ที่มากมายมหาศาล อย่างไร้ขีดจำกัด เงินทองมาหาฉันเอง อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ฉันเปิดรับทางเข้ารายได้ใหม่ๆเสมอ ฉันพบช่องทางสร้างรายได้ มากมายเป็นประจำ ฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันคือความมั่งคั่งร่ำรวยมั่นคงถาวร ฉันคือผู้ที่เจริญรุ่งเรือง ฉันเจริญรุ่งเรืองขึ้นในทุกวิถีทาง ฉัน มีสมองเงินล้าน ฉันมีปัญญาในการหาเงิน ฉันรู้วิธีสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ฉัน ทำอะไร ก็เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย ฉันอยู่ที่ไหนก็สร้างความร่ำรวยง่ายมาก ฉันมีจิตอัจฉริยะในด้านการลงทุน ฉัน มีสมองอัจฉริยะ ฉันเก่งในการลงทุน ฉันได้กำไรมหาศาลทุกการลงทุน ฉันเกิดมาเพื่อสร้างความร่ำรวยให้กับตัวฉันเอง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย มั่นคงถาวร ตลอดชีวิต ความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเรื่องง่ายมาก ฉัน ได้รับโอกาสและช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยตลอดเวลา ฉัน พบช่องทางสร้างรายได้มากมายเป็นประจำ ฉันโชคดีในเรื่องเงินทองตลอดเวลา ทุกอย่างที่ฉันทำ ส่งเสริมให้ฉันร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ ความมั่งคั่งร่ำรวยและทรัพย์สมบัติของฉัน มั่งคั่งเพิ่มพูน งอกเงยเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันสร้างความร่ำรวยง่ายมาก ฉัน ทำอะไร ก็มีแต่คนรักฉันและสนับสนุนฉัน ฉันเจริญรุ่งเรือง ขึ้นในทุกวิถีทาง ฉัน คือคน ที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันเข้าใจแล้วว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงคืออะไร ความร่ำรวยที่แท้จริง คือความสุขกาย สบายใจ และมีร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขกายสุขใจ สมหวังในความรัก มีความสงบสุขจากภายใน และได้รับความรักจากผู้คนรอบกาย ผู้คนรอบกายรักฉันและสนับสนุนฉัน ความร่ำรวยคือการได้รับอิสรภาพ ฉันขอขอบคุณความร่ำรวยที่มอบอิสรภาพทางการเงินให้กับฉัน ทำให้ฉันมีอิสระเสรีในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีเวลาสามารถไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ และได้อยู่กับคนรัก ครอบครัวที่ฉันรักอย่างมีความสุขตลอดชีวิต ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก และได้อยู่กับคนที่ฉันรัก ฉันขอขอบคุณเงินทองที่มอบความสุขสนุกสนานให้กับฉัน ที่พาฉันไปท่องเที่ยว และมีข้าวของเครื่องใช้สุขสบายตลอดชีวิต ฉันมีความสุขล้น ฉันอิ่มเอมหัวใจ เงินทองหลั่งไหลมาเทมาในชีวิตฉันตลอดเวลา